ผมมาส่งของครับ
ของเราไม่ได้สั่งนะ
สั่งอยู่ครับ
เออ
ตั้งใจนะครับ
จ่ายเงินปลายทางนะฮะ
เออ ไม่ตังค์ไม่มีใจเอามาเถอะ เออ
กว่าจะมาถึง
ซื้อจากยูแพงบ่ มีบ่มีครบทุกอย่างเหรอ
ตอนไหน เที่ยงเลยได้นี่
ผมไปแป๊บเดียวเที่ยงเลย
เที่ยง เออ
ไม่รู้แล้วจะบ่ายแล้วเนาะ
เจ้าอยากรู้ใช่ไหมล่ะคอยไปนานทำไม
กุสุมาน
ฮะ
นี่ใช่ไหม
ฮะ
กุสุมานใช่ไหม
นี่สาเหตุที่ไปนานนี่
อยากรู้อีก
<laughs> นี่
อะไรอยากแตก
ยางรถคุณแม่
ทำไม
ยางมันรั่ว ยางรถรั่วแล้วไฟก็เลยโอ้ยยิ่งรีบๆอยู่
ทำไมดวงดีจังเลย
เออนั่นแหละตรงที่มาก
ได้เปลี่ยนยางให้คุณแม่ใหม่เฉยเลย
นะครับผมโอ้เที่ยงพอดีครับผม
ยางรั่วยางรั่ว
ดีได้ไปย่างพอดีเลย
ได้เปลี่ยนยางมันขี่เร็วไม่ได้นะค่อยๆไปเอาทีนี้
เออ เอาพอดีละได้ย่างใหม่เลยเนาะคุณแม่รุดเนาะ
ก็เลยได้เปลี่ยนยางให้คุณแม่ใหม่ดีใจหรือเปล่าคุณแม่
นน ไม่รู้ว่าขุดหลุม
ดีใจค่ะ
โอ้โหแต่แล้วดีใจเลยพูดดีใจแรงเลย
ได้ยางใหม่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เออแต่เลย <laughs> ดีที่ไม่เอารถเก็บไป
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ไอ้ชุดแหลกนี่มันมีแค่2ชุดนะเดี๋ยวที่เหลือค่อยเอาไอ้ตัวนี้มาเสริมเอามาตุ้มๆน้อยๆนี่
เออ อะไร อ๋อตุ้มตุ้ม
นี่ตัวนี้มันมีแค่2ชุด
อืม อืม
เราก็ใส่ตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้เนาะส่วนตรงกลางเราใส่อันนี้เอา
อืม
นั่นๆ
อ๋อ
นี่ นี่
ตุ้มเหรอ
ตุ้มตุ้มตุ้มนี่นี่นี่ตุ้มนี่ นี่นะนี่เอา นี่ตุ้มนี่เอาเนาะ
อืมอืม
ได้อยู่เนาะหมุนหมุนใส่ไม้แล้วเนาะ
ได้ เออ
มันง่ายดีนะ
เสาเสาใส่เสาตรง ได้แล้ว
เราใส่ตรงเสาแล้วก็ตรงหน้าตรงบ้านนี่บอก
อืม เสาตรงเนี้ยเสากับ
พอได้อยู่เลย
เสาต้นหลักต้นแรกอ่ะนะคนนี้ตุ้มอะไรเนี่ยตุ้มอะไรเนี่ย
ได้หมดแล้วแต่จัดสรรเลยส่วนไอ้กิฟเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช้กันแล้วเขาใช้เป็นแบบนี้กันหมด
เออ เอาไง อ๋ออ๋อใส่อยู่เอาหมดอะได้หมด
นี่เขาเป็นรุ่นใหม่แล้วเขาบอกนี่นะ
โอเค เราต้องยุ
นี่พี่เอา
อืม
ตอกใส่ไม้ยังไม่ต้องใช้กิฟ
เออเขาถึงได้หรอ มีเวียนใหญ่ป่ะ
นะ
เวียนใหญ่เวียนใหญ่
แหวนใหญ่ในกระเป๋าเลยเยอะอยู่ นี่ มันมีแหวนมาให้อยู่นะมันน้อยบ่
โอ้รูมันเล็กไงรูมันรวมต้นเลยน็อตคุณน็อตเล็กไปไหม ตัวน็อตเสามันใหญ่นะเดี๋ยวลองก่อน
น่าจะได้อยู่ ถ้าไม่ได้เรามีแหวนอยู่นะในนั้นมีอยู่
เออ เวียนใหญ่แค่ไหนใหญ่อะ
ในกระเป๋าเรา ใหญ่นี่แหละมีอยู่
เออไป
เพียบอยู่
เราหากินข้าวกินน้ำเลยเราว่าไง
กินข้าวกันบ่
เออเที่ยงกว่าเลยกินข้าวไว้เลยเนาะ
มีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย
มาใส่ไปซื้อลาบกันไหน
โอ้เหนื่อย
ซื้อลาบคุณทองนั่นบ่
เดี๋ยวไปไกลเลยวะ
โอ้เปลี่ยนตัวไปซื้อหน่อยเถอะ
เอามีใครซื้อผมไม่ไป <laughs> มีกินมีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย
มีคนทำป่นปลามา
อันนั้นคือบากจมกินปนปลาไป
คุณแม่มีอะไรเสริมไหม
ไปเอาพักคุณแม่
อืมนะครับผม
มีกับข้าวอะไรบ้างคุณแม่นะ
ไม่มีไหมเนาะ
มี ไก่ย่าง
มี
ไก่ย่างบอก
ไก่ย่างแกก็ซื้อตลาดตะไน
ซื้อตลาดไม่ใช่คุณแม่ทำเองค่ะ
นะครับผมก็
แม่ซื้อตลาดมา
เครื่องมือก็มาถือนะ
กับข้าว
เดี๋ยวจะไปเอาผักวิ่งไปเอาผักให้ก่อน
เต็มเลยนะครับผม
เออไปเอาผักเอาหันลงก่อนค่ะ
นี่แหวนไงแต่ตัวดูในแหวนไงต้องสวมนี่อยู่
ไหน
สวมที่รูอยู่นี่อยู่ป่ะแหวนเรามีป่ะ
รูไหนรูนี่บอก
รูเล็กอะเออฮะ
ตอนนี้ไม่มีร้านค้าหรอก
รูแรกนี่บอก
อืม
ไม่มีค่ะ
น่าจะได้อยู่นะเพราะมันเป็นชุดของเขา
นี่ นี่
ไหน
ร้านค้ามันไม่มีอาหาร
รูนะ
ต้องแหวนใหญ่ๆเริ่มเทิ่มเลย
บอก
อืม
ได้อยู่
เออเอา
เออได้เลย ได้อยู่
เออเอาเดี๋ยว
ขนาดอันนี้ยังไม่นี่เลยนี่เห็นไหมได้อยู่
เราดูเสาด้วยเสาดูใหญ่แล้ว ดูขึ้นดูที่เสาอีกนะครับผม
ได้อยู่
อ่ะนะครับเดี๋ยว
แหวนได้อยู่
ซื้อเหล้าแกไป
ก็จะเดินระบบไฟ
นี่นะ
คุณเอาเงินให้คุณแม่ไปซื้อลาบเลยไหมคุณแม่
แก๊ปป่ะ ไปท่องเหรอ
มีไหมแถวนี้ลาบนะ
คนท้องไม่มีแถวนี้นะ
คนทองก็ได้ ช่วยเอาเงินให้
คนละบาทคนละครึ่งเนาะ
คนละครึ่งดีกว่า
เออเอา
มีแต่พลทองอย่างเดียว
เดี๋ยวผมนะ
ซื้อลาบ
ให้แกไปเอาผักก่อน
เอาผักแล้วลาบเลย
ไป
เดี๋ยวให้พี่บ่าว
ลาบสุกขมๆ
ลาบสุกผม
ลาบเนื้อนะเอออะไรซื้อถุงเดียว
จากบาทก็เดี๋ยวค่อยมาหารกันเอาเนาะ
60 บาท
60 บาท โอเคเราให้คุณแม่ซื้อข้าวก่อน
เปลี่ยนกันหน่อยผมขี่แต่รถผมกลัวยางรั่วอีกแล้วนี่
เออ ช่วย
ยางรั่วโอ้ทรมานเลยค่อยๆขี่ไปเลย
เออช่วย เออ
ลาบสุก
ขมมีคนไม่เอา
พี่น้องเอ้ย ส่วนพี่บ่าวเบื้องต้นพี่บ่าวรื้อสายไฟแล้วเนาะ
เออ
นี่ พี่บ่าวก็ทำการรื้อสายไฟ นะครับมัน
อืม
สายไฟถึงไหม
เดี๋ยวเดินอยู่นู่นมาเดินนู่นมาก่อนเดินต้นเสามาก่อน
โอเค
ทีนี้เขาต่อ
สายไฟตอนแรกผมว่าจะซื้อแค่30 เขาบอกว่ามันกระเทินเอา47เลยไหม
เขาไม่ขาย อืม
มี47ถ้าตัดมันก็ไม่มีใครซื้อแล้วมันสั้นตรงนี้
อืม
เลยเอาไป
เดี๋ยวเราเดินเมนมาก่อน นะ
ก็เลยเอาเหลือๆเลยสายไฟ เหลือดีกว่าขาดนะ
เออ
เอาไอ้มาหาตัวที่อะไรแกเลยค่ะ
ได้ก็ไม่ถึง
มันไม่ถึง
บอกถึงแค่รถอะถึงแค่รถอะ
แค่ตรงท้ายรถ
เขาเคยลากมาแล้ว เพราะว่าเป็นสายเดิมเขา เราจะไปเดินสายจากเนี่ยเดินจากเสาใหญ่ลงมาเลยเล่นเมนมาเลย
มีอีกอย่างหนึ่งนะที่เขาไม่มีนะพี่บ่าว
อะไร
ผมก็เลยคิดว่ามันเอานี่ถูๆไทยเอาแทนเนาะ
อะไร
อลูมิเนียมกลมไม่มี
ไม่มีเหรอ โอ้มันมีได้ป่ะไม่มี
เอาอันนี้แทนก็ได้เอา ได้อยู่หรอก
ฮะ
หมุนเอาได้อยู่ ทำไงได้เราไม่มีอ่ะ
อืม
ผ่านไหมล่ะ
มันจะไม่ค่อยผ่านใช่ไหม
มัน สำคัญนะตัวนี้มันสำคัญนะ
เหรอ
เออ อ๋อเราทำเนี่ยทำนี่ไอ้นี่ก่อน
เอาอันนี้ไหมล่ะ
เดินนะ
เราปอกสายไฟเราสายไฟเอาได้
มีที่อยู่
มีวิธีป่ะ
เออ อืมมีอยู่ มีสูตรอยู่มีชามานอยู่
ผมก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนแล้ว
นี่ชามานนี่
ดีเนี่ยน่าจะได้
อืม ได้แล้ว
ถ้ามีเส้นใหญ่กว่านี้ได้เยอะ
เออ
นี่มันเส้นเล็กเกิน
เดินสายไฟให้มันข้างในให้ได้ก่อนเนาะ วันนี้ หรือเปล่า
วันนี้เราเสร็จไหมน่าจะได้เนาะ
มันเสร็จก็ต้องเดินข้างในก่อนแล้วเดินให้มัน เอาเท่าที่มันได้แหละ
เพราะปลั๊กเราไม่ได้เยอะไงปลั๊กแค่2 จุดไงมันน่าจะเสร็จอยู่
เออพอจะลากงอมาอีก
เออนะ
แต่เอาแค่นั้นแหละ
เสร็จแค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ
เออ
พอให้มันขอแล้วก็ผ่านก่อน
เออ
แก อันไฟเฟยอะไรไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแกอยากได้แค่หม้อเท่านั้นแหละแต่ว่าระบบไฟเนี่ยแกไม่ค่อยซีเรียสหรอก
อืม
มีปลั๊กนิดเดียวก็ไปต่อพ่วงเอา เบื้องต้นก็มาถึงบ้านแล้วต้องเปลี่ยนตัวไปซื้อของแล้วท่าน
โอเคนะคลิปนี้ก็สั้นๆไอ้พี่นะ คลิปหน้าก็เดินลุยเลย
1,700นะ
เหรอ
บินอยู่ในนี้นะ
1,700 บาท
1,700รวมทุกอย่างนะ
โอเค
1,700
อืม เดี๋ยว
ดูบินเอาดูบินไหม
ไหน
ไม่ดูอ่ะ
ไม่รู้
ไปไม่ดู
ไหนดู ให้พี่ดูหน่อย
สามบิน
เออ
เขาลดให้15 บาทเลยแหละ
บ้านเพลงวะ
อันนั้นแพง แล้วเขาก็แถมน้ำกระท่อมไปขวด
ไหนก็ต้องมา
หนึ่งผมซัดไปหมดแล้ว
โอ้แต่ต้องเมาเนาะ คือคนเดียวนะโอเคนะพี่นะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยนะครับผม
ดูเนาะ
มีเนียบกลม อันนี้เอาเนาะ เกะนั่นแหละแต่มันเล็กน้อยนิดนึง
เกี่ยวในนี้เอาเนาะได้อยู่เนาะ
อืม
แล้วจะใช้ไฟจากบ้านนี่บ่ชั่วคราวบ่
เออ
บางที่เขาใช้ได้
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม